มันถูกด้วยแล้วมันดีด้วยไงมันจะเร่งสีเร่งโหนกแต่ว่ามันกินได้ทุกยี่ห้อไงพี่ แต่อย่างเงี้ยมันสวย ถ้าอันนี้มันจะเป็นแดงมุกอันนี้มันจะเป็น F2 ไง
ตัวเท่าไหร่นะคะ
380
380
เนี่ยสามตัวนี้สวยทุกตัว
คือเลี้ยงตู้เดียวไม่ได้ต้องแยกตู้
พี่เลี้ยงตู้ละตัวหรือว่าเลี้ยงผู้เมียรวมกันได้ ถ้าเป็นตัวผู้
อาหารนก อาหารกระต่าย อาหารไก่ ร้าน PC เพชรแคร์ ตลาดนัดสนามหลวง2ค่ะ ด้านนู้นเป็นตลาดต้นไม้นะคะ ตรงนี้เป็นตลาดสัตว์เลี้ยง นี่บ้านสุนัข บ้านกระต่าย ที่ข่วนเล็บแมว ที่ข่วนแมว ลับเล็บ คอนโดแมว
Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and heaven and nature sing. All I wanna do is feel you on my skin. Oh, let this feeling take me over. You're all I ever wanted. All I wanna do is feel you on my skin. Oh, let this feeling take me over. You're all I ever wanted.
นี่บอลลูน ตัวละ40 3ตัว100นี่ปลาทองหัววุ้นเนี่ย ตัวละ200อ่ะ เออ โอ้ พอเข้ามาแล้วเห็นสวยๆ เยอะแยะไปหมดเลย สวยไหม ผิวนะ ต้นไม้น้ำ
ตรงโน้นอีกโซนหนึ่งอ่ะที่มันมืดๆไม่รู้มันทำใหม่หรือยังถือว่า
คูลี่กินตะไคร่อ๋อ โอ้ เราเลี้ยงยังไงกินตะไคร่อย่างเดียวเหรอ
ธรรมดาเนี่ย
แดงจัดเลยอ่ะ ตัวละ20
ก็ลองแค่1 เมตร 4 เมตรก่อนก็ได้ แล้วค่อยเพิ่มถ้ามันก็ค่อยเป็นครึ่งเมตร
ฮิต ของตกแต่งต้นไม้ ตกแต่งสวน นี่มีตู้ด้วย มีตู้ขายด้วย มีหลายไซส์เลย
อ้วนไปไหนอ้วน
ต้นไม้ปลอม นี่เจอแล้วนี่ไง แถวนี้แหละ มันเจอแล้ว
เนาะเป็นเร็วผ้าเลย
ไม่เน่าดีนะ
เอาปะ ไม่ใช่บอลลูนป่ะ อะไรวะอะไรวะไม่รู้ เป้าน้ำจืด
เนี่ย ต้องสีแดงอ่ะมันถูกด้วยแล้วมันดีด้วยไงมันจะเร่งสีเร่งโหนกแต่ว่ามันกินได้ทุกยี่ห้อไงพี่
อืม
แต่อย่างเงี้ยมันสวย ถ้าอันนี้มันจะเป็นแดงรุกอันนี้มันจะเป็น F2 ไง
ตัวเท่าไหร่นะคะ
380
380
เนี่ยสามตัวนี้สวยทุกตัว
คือเลี้ยงตู้เดียวไม่ได้ต้องแยกตู้
พี่เลี้ยงตู้ละตัวหรือว่าเลี้ยงผู้เมียรวมกันได้ ถ้าเป็นตัว
แต่จริงๆแล้วมันดำแล้วแหละแต่มันเปลือก
พอเขาให้อาหารปลา
ตัวเท่าไหร่อ่ะ
2.50 บาท
สีเทาอ่ะ มันคือเปอร์เซียป่ะ
บ้านแมว
บ้านแมวบอกแมว
เบาะแมวบ้านแมว ของเล่น
แต่ว่าตัวนี้ก็สวย ตัวนี้ 15,000 ตัวนี้ 12,000 ตัวนี้หน้า
นี่เขาเรียกว่าหน้าอะไรนะหน้าหมี
พ่อหมีแม่ไม่หมีอ่ะมันจะออกมาหน้าแบ๊วๆ
บอกว่ามาเอาตอนบ่าย